ตัวอักษรค่ะเร็ว ไปแล้วนะ อ้าว หาค่ะ อ้าววางเรียงให้เรียบร้อยเลย ได้คำว่าอะไรนะวาวาดูสิ
B E D bed
เออกูจะ
bed
ตามต่อไป หาเร็วค่ะ หาเร็วอ้าวหาเจอยังคะสามตัวอ่าดูที่คำนี้ได้คำว่าอะไรคะ
อ่ะชอบ
โอเค good girl
ข้างบน
ค่ะ มันเป็นอีกคำหนึ่งได้ไหมเอ่ย ลองดูสิคะ อ่า โอเขาอยู่ที่เดิมนะคะ หนูลองสลับ อ่า คราวนี้ได้คำว่าอะไรเอ่ย
อ่ะ hot
โอเค good girl อันนี้วาวา request ค่ะ W อย่างเดียวไม่พอขอ W พร้อม R ด้วยอ่า
ไหนอ่ะ
เจอคำยากเลย ดูซิว่าจะได้ไหม
ถ้าเติม N เข้าไปนะ
ร้อนเหรอ อ่ะอ่ะลองคิดเองดูสิเออแล้วมันยังไงต่อ
เอาแบบนี้ก็ได้ ให้ไม่ไปเอาเตาขอหน่อย
ไป เหลือตัว O ตัวเดียวค่ะ O อยู่ไหนดีอ้าว
ขอหน่อย
รอตรงนั้น อ่ะอ่ะแล้วลองดู
แต่ว่ามันที่
ได้ ลองดูสิคะ
วาอเรนเตวอเนต wrong
Yes, good girl.
อันนี้คือชื่อใคร
N G พีหนึ่ง
ที่หนึ่งคืออะไร
พีหนึ่งคือนักร้อง